โอ้ผ่านไปหลายนาทีครูบอกว่าประโยคสัญลักษณ์เธอจะหาให้ครูได้ไหม ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าสองตัวเลขเอามาทำอะไรกัน แล้วมาคูณนะอ่านปุ๊บเนี่ย ตรงไฮไลท์ตรงนี้นะ ไฮไลท์ตรงนี้หมายถึงระบายสีเหลืองๆตรงนี้นะเอามาคูณกันเพราะว่า เราสมมุติแล้วว่าเราเป็นลุง ลุงเดินไป เห็นป้ายทุเรียน กิโลกรัมละแปดร้อยเก้าสิบบาทแต่ลุงซื้อกี่กิโล สามกิโลก็คือเอาแปดร้อยเก้าสิบบวกกันสามตัว แต่ผมบอกว่าบวกกันแบบนี้บวกกันเยอะแบบนี้ไม่ควร ควรจะใช้วิธีไหน เพราะฉะนั้นอันดับแรกต้องเอาแปดร้อย เก้าสิบมาคูณกับสาม แล้วก็พักไว้ถ้าเป็นชั้นเดียวเราจะตอบนี้จบจบเลย ดูนะ ดูนะ แต่ถ้าเป็นสองชั้นเราต้องใส่วงเล็บ ก่อนพักไว้ก่อนคูณกันแล้วอะไรมันอยู่ในวงเล็บ แล้วเราไปอ่านต่อ ตอนนี้ เราเอากิโลกรัมเนี่ย มาคูณกับ น้ำหนัก มันจะได้เป็นราคาออกมา ว่าสามกิโลเนี่ยทุเรียนเท่าไหร่ถูกไหม ไปคูณในเศษกระดาษนะเก็บไว้นะแล้วหลังจากนั้นทำไง ควักกระเป๋าตังค์ ตามราคาทุเรียนสามกิโล นับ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 แล้วก็ให้เข้าไป ทำไง ไม่ใช่แปดร้อยแล้วสามกิโลกิโลนึงมันแปดร้อยกว่าแล้วอ่ะจะเป็นแปดร้อยได้ไงตรงกันสามกิโลอ่ะ แล้วได้ตังทอนมาสามร้อยสามสิบบาทเธอคิดว่าจะมาทำอะไรกันสามร้อยสามสิบบาท ลุงมีเงินเท่าไหร่ เขาถามว่าเขาถามว่าอะไรครับ เนี่ยเขาถามตรงเนี้ยว่าเดิมเดิมอ่ะลุงมีเงิน เท่าไหร่ นึกออกไหม จะทำอะไรกันสามร้อยสามสิบบาท ตอนนี้เรามีราคาทุเรียน สามกิโลเรียบร้อยแล้ว เอาแปดร้อยเก้าสิบคูณกับสาม เออเราเราก็เอาตรงราคาตรงนี้ไปให้ แม่ค้า ไปซื้อทุเรียนแต่แม่ค้าทอนกลับมาสามร้อยสามสิบบาท แต่ว่าลุงเนี่ยเอาเงินไปให้มากกว่าราคา ทุเรียน เพราะได้เงินทอนกลับมา เธอคิดว่ามันทำอะไรกันอีกสามร้อยสามสิบบาท ฮะ มันจะรู้ว่าเดิมลุงมีเงินเท่าไหร่อ่ะ ฮะ ก็ต้องบวกบวกกับเงินทอนถูกไหม ถูกไหมเนี่ย ต้องบวกเงินทอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคิดอ่ะ ถูกถูกไหมนักเรียนสมมติว่าสมมติว่าเราพูดง่ายๆกันสมมติว่าเราเราจะซื้อไอติมไอติมไอศครีมนะ ที่ที่สหกรณ์ซื้อกี่บาทเอง สิบห้าบาท สิบห้าบาทนะ แล้วก็ควักตังค์เลย ให้เงินให้ไปเท่าไหร่ ให้ไปยี่สิบไป ให้ไปยี่สิบบาทก็ได้ทอนห้าบาท เดี๋ยวเดิมเดิมมีเงินเท่าไหร่ อ่ามีเงินเท่าไหร่ เออเนี่ยเดิมก็คือมีเงินราคาไอติมบวกกับเงินทอน นะครับคือยี่สิบบาทนั่นเองนะครับก็คือเอาสิบห้าบวกกับยี่บวกกับห้า นะครับบวกกับห้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำไง ฮะ เอาราคาไอศครีมเนี่ยทำอะไรกันนะ บวกกับราคาเงินทอนจะเป็นมีมีมีอยู่นะ บวกกับราคาเงินทอนนั่นเองเมื่อกี้ใครบอกลบนะครับเห็นไหม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะ นี่ครับนี่คือแผนการก่อน เดิมไอติมราคาตอนนี้ ให้เงินไป ก็คือมีแบงค์ตรงนี้เขาไม่ได้บอกมาแบงค์ยี่สิบอย่างเงี้ย ก็คือเขาต้องมียี่สิบบาทเดิมก็ต้องมียี่สิบ นะเดิมเดิมก็มียี่สิบทีนี้ ราคาไอติมสิบห้าบาทได้เงินทอน ก็ต้องราคาไอติมกับเงินทอนมาบวกกันจึงเป็นราคาเดิมถึงยี่สิบถูกไหม ครับ ไหนนะ บวกกันได้ไง ไอติมไอทุเรียนมันต้องสามกิโลถ้าเธอบวกกันมันก็เป็นแค่กิโลเดียวไง บวกกันทอนไง โอ้โหข้อนี้นะยากนะเนี่ยเอาวิธีทำไปเขียนไง เอาวิธีทำเขียนไงครับ เออทุเรียนเอาตัวเลขแต่ละตัว ราคา กิโลกรัมละ แปดร้อยเก้าสิบบาท ลุงซื้อกี่กิโล อ่าก็ ก็เขียนว่าลุงซื้อลุงต้องการเขียนว่าลุงซื้อ ทุเรียน สามกิโลกรัม เนี่ยต้องบรรยายอย่างเงี้ย อืม เอาบรรทัดที่สามเขียนบรรยายว่าไง ยังไม่เจอมั้งยังไม่ต้องเราต้องเอาแปดร้อยเก้าสิบกับสามทำอะไรกัน หารอะไรคูณกันก่อนเพราะนั้นมันคูณกันมันจะเป็นราคาอะไร ราคาที่ลุงจะซื้อทุเรียนกี่กิโล สามกิโลมันคือราคาอะไร เงินที่ลุงต้องไปไงพูดไปเลย เออต้องจ่ายเงินที่ลุงต้องจ่ายก็เขียนก็ได้นะเงินที่ลุงต้องจ่าย ลุงต้องจ่ายเงิน อืม ไอ้นิชคุณเนี่ย ถ้าเธอได้ ส่งเสริมถูกการส่งเสริมแล้วก็ขยันหน่อยนะ ว่าเธอเนี่ย ไปไกลแน่นอนเลยครับ ไปไกลผู้ไกลคนไปอยู่ เขาหน่อย พูดเล่นหมายถึงว่าไปไกล อนาคตไกล เราอยากไปหรอ อยากไป เธอดีเนาะยังไม่ได้ไปครูยังไม่ได้ไปเลย โอ้โหครูก็อยากไปเพราะครูอยากไปเที่ยวธรรมชาติ อ้าวลุงต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ ต้องมาทัดนี้ต้องเขียนว่าไง ทำให้เขาเห็นก่อนว่าเรามาเอาตัวเลขสองตัวนี้มาทำอะไรกัน คูณกันเธอต้องเขียนว่าไง
คูณกับ
เท่ากับเออเขียนแนวนอน แล้วเธอก็ไปคูณกันนอก เศษกระดาษ กระดาษฉันอยู่ตรงนี้ ก็แปดร้อยเก้าสิบคูณกับสาม ครูแนะนำให้เธอเอาแปดสิบเก้ามาคูณกับสามพอ เพราะเราศูนย์ต่อท้ายตรงนี้เอา นะครับหน่วยมันเป็นบาทนะ สามเก้าเท่าไหร่ คูณ สามไปหาเก้าก่อน แล้วสามไปหาแปดที่หลัง สามเก้า ยี่สิบเจ็ดใส่ เจ็ดทด สองมันหัวเลขแปด สามแปด เท่าไหร่ ยี่สิบสี่อย่าลืมทดสองเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบหกใส่ยี่สิบหกหน้าเลขเจ็ดเลยนะ ใส่หกใส่เจ็ดเรียบร้อย เอาสองตัวเนี่ยสามตัวนี้มาเสียบข้างหน้านะ หน้าศูนย์เลย นะครับเป็น หกร้อย เออฉลาดมากนะครับหน้าไปขึ้นภูกระดึงภูภูภูอะไรนะภูอะไรนะ ภูกระดึง ภูกระดึงอยู่จังหวัดอะไร จังหวัดเลยมั้ง ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเลย เลยกำแพงไปเลยนครสวรรค์ไป ไม่อะกูชอบภูเขา กูสามารถ ขับรถได้โดยไม่ต้องเวียนหัว คนอ้วกตลอดก็ต้องกินยาแก้มึนหัว ยาแมงสาบ ยาอะไรวะไม่เคยเห็นยาแมงสาบ ยาตะขาบปวด ยาแมงสาบ มียาแก้เมารถ จะมีสีเหลืองๆอ่ะเขาเรียกยาแมงสาบเธอเหรอ เรียกแปลกวะเนาะ ยาแมงสาบ เด็กน้อย เอาครูแย่แล้ว จบหรือยังข้อนี้ ก็ยังไม่จบเราทำมาแค่ครึ่งข้อเอง เราทำมาแค่จุดนี้ยังเหลือตัวเลขอีกตัวนึงคือเลขอะไร เออสามสามสิบตอนนี้เราเราจะกำเงินเนี่ยไปให้พ่อค้า สองร้อย สองสองพัน หกร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ทีนี้เธอคิดว่าลุงเนี่ยเอาเงินไปเท่ากับราคาทุเรียนไปไหมสามกิโลไหมเท่าไหม เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะมันมีเงินทอนอยู่ไง เห็นไหมแต่ว่าเขาไม่เอาไปสองพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทเขาเอาไปเกิน เอาเอาไปเกิน การเอาไปเกินเนี่ยก็คือต้องเอาไปบวกกับเงินทอนตามที่เราคิดมาเมื่อสักครู่นี้ นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องบรรยายเอาเลขเอาเอาเลขตรงนี้มาด้วย เอาบรรยายต่อว่าไง บรรยายต่อว่าไงครับ ได้เงินทอน ลุงได้เงินทอน กี่บาท ทีนี้เธอรู้แล้วนักเรียนดูนะเออดูนะ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามันต้องเอามาบวกกับสามร้อยสามสิบบาทเธอคิดว่าเธอจะต้องเขียนเลขสามร้อยสามสิบบาทตรงไหน ลุงจ่ายเงินเนี่ยต้องเขียนต้องเขียนตรงไหนเขียนตรงนี้ได้ไหม เพราะอะไร เออคือต้องให้ตรงนี้เลยเพราะเราจะบวกกันนี่ไงบวกกัน อุ้ยกูให้เกรดสี่เลยวันนี้ไอ้นี่เจ้าคุณนั่นเธอ ไอ เอาไปเลยเอาโยนอ้าปากมา เฮ้ย เอาไปละสี่แล้ว เขียนมันตรงกันสามสามศูนย์ แล้วบวกกับลบบอกได้เลยครับให้ใส่ลงไปเลย เพราะมันมีแค่บรรทัดเดียว แล้วทีนี้ก็ต้องบรรยายแล้ว แล้วจะต้องบรรยายตรงนี้แล้ว เนี่ยต้องบรรยายตรงนี้ ไอ้แบมกับใบตองเธอดูที่ว่าบรรทัดที่ขีดเส้นเนี่ยเธอจะต้องบรรยายว่าอย่างไง บรรยายตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้ อะไรนะ วันนี้เป๊ะเลยใช่ไหมตรงสถานการณ์เลยครับศูนย์ บวกกัน สิบ เป็นสิบ ทดหนึ่ง สามถูกต้องนะครับบาท อีเงินสามพันบาทเนี่ยต้องให้คำอธิบายตรงนี้ว่าไง ตอบ เงินทอนก็มีแล้วนี่ไงต้องเขียนบรรยายว่าไงสามพันมันคืออะไร เอ้ยช่วยหน่อยดิช่วยมันมันอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้โหเหงาพูดอยู่คนเดียวเนี่ยอะ ไม่ใช่ได้เงิน มันเป็นไรสามพันเป็นไรเป็นคำตอบแล้ว เออเป็นคำตอบก็ดูบรรทัดสุดท้ายดูตรงท้ายประโยคนี่ไง เออเดิมลุงมีเงินสามพันบาท ก็ต้องเขียนว่าเดิม เออลุงมีเงิน สามพันบาทตอบจบนะครับ ตอบขีดเส้นสองเส้น เขียนเขียนบรรยายหน่อยกันนะครับเดิม ลุง มี เงิน สามพันบาทเนี่ยครับเต็มเลยสิบคะแนน นะเดี๋ยววันนี้กูให้กันบ้านไปสักข้อนึงข้อแบบเนี้ย ไปบอกอีกท่านด้วยนะ ว่ามีกันบ้าน ห้ามเปลี่ยนใจเว้ยห้ามเปลี่ยนใจงอน นี่นะทำแบบนี้นะ ครับ เนี่ยนะข้อตอนที่ตอนสุดท้ายข้อที่สามสิบของข้อสอบ มันจะต้องเขียนบรรยายแบบนี้ จำให้ดีเลย กูอยากให้เธอเอาสิบคะแนนแรกได้ พอเปิดมาปุ๊บทำข้อสิบนี้ก่อนข้อสามสิบนี้ก่อนเลย นะครับเดี๋ยวจะฝึกเยอะ อย่างน้อยกูอยากให้เธอได้สิบคะแนนเนี้ย นะครับการได้สิบคะแนนมันต้องมีการเขียนบรรยายอ่านและทำความเข้าใจ นะครับแล้วก็บอกว่าเราจะทำด้วยวิธีไหน ตัวเลขมีอยู่สามตัวแสดงว่ามันน่าจะมีกี่ชั้น ตัวเลขมีสามตัวมันจะมีโจทย์มันจะเป็นโจทย์กี่ชั้น สองชั้นเออสองชั้นหมายถึงอะไร สองชั้นหมายถึงอะไรเครื่องหมายมีเท่าไหร่ สองตัวมันอาจจะจับคู่บวกกับลบหรือไม่บวกกับคูณหรือไม่ก็คูณกับหารก็ได้ เออสามตัวแต่ถ้าตัวเลขมีสองตัว ส่วนใหญ่จะเป็นชั้นเดียวซึ่งมันไม่ออกหรอกมันง่าย นะ ตอนนี้ สิบโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวกูจะให้พักนะครับกูอยากจะหาน้ำอุ่นกินแล้วกูเจ็บคอแย่นะ ความจริงนะกูต้องนอนแล้วเนี่ยนอนอยู่ในห้องห่มผ้ากินน้ำอุ่น เอาเอาหอมมาทุบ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 ใส่บนหัวแล้วก็สูด เป็นหวัด สูตรสูตร สูตรสมุนไพร โอ้ยวันวิดีโอมันสิบนาทีแล้ว